ในแต่ละปีกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐจะออกรายงานสถานการณ์การค้ามนุษย์ของทั่วโลก หรือที่เรียกกันว่า Tip Report ออกมานะครับ แต่ท่านผู้ชมทราบไหมครับว่าในงานเดียวกันนี้ครับยังมีการมอบรางวัลให้กับบุคคลดีเด่นผู้ต่อต้านการค้ามนุษย์ หรือที่เรียกกันว่า Tip Report Hero ด้วย ปรากฏว่าปีนี้ครับมีคนไทยที่ได้รับรางวัล ถือว่าเป็นคนไทยคนที่สอง แล้วก็เป็นผู้หญิงไทยคนแรกครับที่ได้รับรางวัลนี้ ผู้หญิงคนนี้มีชื่อว่าคุณบุ๋มวีรวรรณมอสบี้ ผู้ก่อตั้งและผู้อำนวยการโครงการฮัก ซึ่งเป็นโครงการที่ช่วยเหลือและฟื้นฟูเด็กซึ่งตกเป็นเหยื่อของการทารุณกรรมทางเพศ และเหยื่อของการค้ามนุษย์ ซึ่งนับตั้งแต่ที่มีการก่อตั้งโครงการนี้ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า มาจนถึงปัจจุบัน ปรากฏว่าคุณบุ๋มนั้นได้ช่วยเหลือเหยื่อไปแล้วมากกว่า หนึ่งร้อย รายนะครับ แล้วอะไรคือแรงบันดาลใจของผู้หญิงคนนี้ ผู้ที่เป็นฮีโร่ผู้ต่อต้านการค้ามนุษย์ ติดตามได้จากบทสัมภาษณ์พิเศษชิ้นนี้ครับ สวัสดีครับคุณบุ๋มครับ ก่อนอื่นผมต้องขอแสดงความยินดีก่อนนะครับกับรางวัล Tip Report Hero ที่ได้มา เป็นยังไงบ้างครับบรรยากาศไปที่สหรัฐอเมริกาเห็นว่าไปเจอทั้งรัฐมนตรีต่างประเทศเร็กซ์ ทิลเลอร์สันแล้วก็ไปเจอกับอีวานกาทรัมป์ด้วย
ค่ะ ก็ตื่นเต้นนะคะ เขาก็ทางที่นู่นก็ดูแลเราเราอย่างดีแบบ วี ไอ พี มาก ก็ เอ่อพอดีท่านรัฐมนตรีท่านมาช้าค่ะ ก็เลยไม่มีโอกาสได้ได้พูดคุยนะคะ แต่ก็ได้เจอกับจริงๆท่าน Congressman Smith นะคะ ที่เป็นผู้อ่าร่างกฎหมายการค้ามนุษย์นะคะ ในส่วนร่วมตรงนี้ก็ก็ชอบมากค่ะ ก็ได้ได้มีโอกาสไปพบปะกับท่าน แล้วก็ได้อีเมลส่วนตัว ส่วนคุณอีวองกาก็ไม่ค่อยได้มีโอกาสได้คุยกันนะคะ เป็นเวลาสั้นๆ ก็ก็ได้หนุนใจให้คุณอีวองกาเนี่ยขอเป็นเป็นกระบอกเสียงให้กับผู้เสียหายทั่วโลกนะคะ ในฐานะที่เธอก็เป็นลูกสาวของประธานาธิบดีตัวเนี้ยค่ะ
และการไปที่สหรัฐครั้งนี้เราได้ไปดูงานได้ไปศึกษาในเรื่องการต่อต้านการค้ามนุษย์ยังไงบ้างครับ
เอ่อเราก็ได้ไปดูในส่วนของอ่าเขาก็พาเราไปดูสถานที่ต่างๆ อย่างศูนย์ แอค นะคะ เหมือนศูนย์ที่เราทำนะคะ แต่ของเขานี่จะจะดีกว่าเราเยอะนะคะ แล้วก็พาไปที่ศาลค่ะ ศาลเยาวชนนะคะ มีผู้พิพากษาลงมานั่งให้ให้ความรู้กับเรานะคะ ในเรื่องเรื่องการทำงาน แล้วก็มีโอกาสไปดูไปพบกับทางหน่วยงานเขาเรียกบังคับใช้กฎหมายอย่าง Homeland Security Investigation หน่วยงาน เอฟ บี ไอ นะคะ แล้วก็อัยการของสหรัฐเองนะคะ ก็เขาก็มาแบ่งปันพูดถึงการทำงานในรูปแบบสหวิชาชีพนะคะ
ครับ
ของประเทศเขา
การที่คุณบุ๋มเนี่ยเข้ามาสู่การเป็นผู้ที่เรียกว่าเป็นกระบอกเสียงให้กับผู้ที่ตกเป็นเหยื่อของการค้ามนุษย์โดยเฉพาะเด็กๆเนี่ยนะครับแน่นอนว่าต้องมีจุดเริ่มต้นจุดเริ่มต้นของคุณบุ๋มคือเมื่อไหร่ยังไงครับ
ก็เมื่อกี้ที่ที่เล่าให้ฟังนะคะว่าตั้งแต่ตอนเด็กๆอะค่ะแปดขวบก็รู้จักกับเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่เขาถูกละเมิดแต่ก็ไม่มีใครช่วยเขาได้ ค่ะ ก็หลังจากนั้นเราก็มันก็อยู่ในใจของเรามา แต่เราก็ไม่รู้จะทำยังไงถูกต้องไหมคะ จะช่วยยังไง จนเราเริ่มโตมาก็ยังอยู่ในเรื่องอยู่ในใจมาเป็นครูก็ยังมาเจอตอนที่เรียนมหาลัยก็อ่านวรรณกรรมที่เกี่ยวกับเรื่องคนที่ถูกละเมิดค่ะ ตอนที่พอมาอยู่มาเป็นอาจารย์ก็เจอนักศึกษาที่ถูกละเมิดที่เขามาแบ่งปันชีวิตให้เราฟัง วันหนึ่งเนี่ยเราก็เลยรู้สึกว่าเราเราอยู่เฉยไม่ได้นะ เรารู้สึกว่ามันมีอะไรที่ที่เรียกเราออกมาให้ให้มาทำอะไรตรงนี้เพื่อสังคมอะค่ะ
อืมและอะไรคือจุดที่เราตัดสินใจว่าเอาละเราจะมาทำละ
วันนั้นใช่ไหมคะ ก็ช่วงนั้นก็เริ่มแบบไม่อยากนั่งหน้าคอมอะไรเงี้ยค่ะ แบบรู้สึกว่าอยู่ในตึกไม่ได้ลงมาอยากมาลุยอยากมาทำอะไรที่มาช่วยก็ พอดีวันนั้นอ่าน่าจะมี อ่าเพื่อนร่วมงานจากสหรัฐอเมริกาค่ะ เขา ก็ไม่เคยรู้จักเขามาก่อน พอดีแฟนมาพามาทานข้าวเย็น เขาอยู่ๆเขาก็เล่าให้ฟังเขาบอกว่าฉันฉันจะแบ่งปัน อ่าคำพยานชีวิตให้ฟังนะอะไรเงี้ย แล้วสรุปเขาก็เล่าว่าเขาอะ ถูกละเมิดที่บ้าน ถูกทำร้ายที่บ้าน แล้วไม่มีใครช่วย แล้วไม่มีใครรู้ คือมันเป็นเรื่องที่มันปิดนะคะ ก็เลยวันนั้นก็เลยรู้สึกว่า พอดีมันเป็นช่วงที่แบบว่าจะเอาไงดีจะออกจากงานไหม พอได้ยินวันนั้นก็คือเหมือนแบบสงสัยสวรรค์เรียก <laughs> พระเจ้าเรียกให้ไปทำแล้วอะไรเงี้ยนะคะว่า ก็เลยบอกว่าก็คุยกับแฟนว่าจะจะออกจากงานแล้วนะ จะมาทำตรงนี้นะ ช่วย support ด้วย ค่ะก็ไม่รับเงินเดือน
อืม ครับ
ค่ะ
นี่คือทำด้วยเขาเรียกว่าเป็นจิตที่เป็นกุศลจริงๆ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ครับอืมแต่ความสำเร็จของคุณบุ๋มครั้งนี้ผมเชื่อว่าไม่ใช่คุณบุ๋มคนเดียวแน่นอนต้องมีทีมงานต้องมีหน่วยงานอื่นๆด้วยใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ ก็บุ๋มโชคดีที่มีเพื่อนร่วมงานนะคะ น้องๆตำรวจที่เชียงใหม่นะคะ ทีมงานของ ฮักโปรเจกต์ ทั้งคนไทยและต่างประเทศที่ทำงานเคียงข้างบุ๋มมานะคะ เพราะบุ๋มจริงๆว่าเป็นคนไม่ค่อยเรียบร้อย แล้วก็ลุยบางทีก็ไปชนกับคนอื่นเงี้ยเขาก็ยังเชื่อมั่นแล้วก็อยู่เคียงข้างเรา แล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ ทั่วประเทศที่รู้จักนะคะ ตำรวจไทยแขกนะคะ ก็อยากให้ให้ ให้ให้ให้เขาเรียกว่าเป็นเกียรติให้กับเขาด้วย จริงถ้ามองไปถึงสุนทรพจน์ค่ะ บุ๋มก็มีบุ๋มบอกว่าสุนทรพจน์บุ๋มไม่อยากให้เกี่ยวกับบุ๋ม
อืม
หนึ่งอยากเป็นกระบอกเสียงให้ผู้เสียหาย สอง อยาก สร้าง ภาพบวกของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ทำงานที่อุทิศจริงๆตรงนั้นนะคะ แล้วก็ให้กับพระเจ้าอยู่หัวนะคะ แล้วก็มีการอยากสร้างสังคมไทยที่เป็นสังคมเชิงบวกในการที่เราจะลุกขึ้นมาสร้างสังคมจิตอาสาค่ะ ตรงนี้อันนี้เป็นเป็นเป็นเป้าหมายตอนนั้นที่เขียนสุนทรพจน์
อืมและแบบนี้ครับพูดถึงการเอ่อปัญหาการค้ามนุษย์ของไทยเองก็ตามผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยอาจจะนึกว่าเป็นเรื่องที่ไกลตัวจริงๆเรื่องนี้เป็นปัญหาที่ใหญ่กว่าที่คิดใช่ไหมครับ
เป็นปัญหาที่ใหญ่ค่ะ เพราะว่าบุ๋มรู้เลยว่าอย่างถ้า เด็กเนี่ย ท่านถ้าน้องเขาเริ่มโดดเรียน หลาย ๆ ครั้งเนี่ยพอเด็ก โดดเรียนแล้วเขามาทำงานถูกถูกล่อลวงเข้าไปในกระบวนการค้าประเวณีเนี่ยพอเขาได้เงินเดือนที่มันเยอะเพราะว่าอันนี้มันคือการล่อลวงถูกต้องไหมคะ พอออกมาแล้วเนี่ยเด็กก็เลยไม่อยากจะกลับเข้าไปการศึกษาต่อเขาคือเราต้องเข้าใจว่าเด็กก็คืออนาคตของชาติถูกต้องไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมันเป็นปัญหาที่ใกล้ตัวแทบจะทุกชุมชนที่ที่อาจจะมีผู้เสียหายที่อยู่ในในชุมชนนั้นก็คืออยากให้เราลุกขึ้นมาร่วมมือกันค่ะ
อืมแสดงว่าตอนนี้ปัญหาอีกปัจจัยหนึ่งก็แล้วกันที่ถือว่ามีส่วนสำคัญที่ทำให้ปัญหาบางทีเนี่ยลุกลามแพร่กระจายอย่างรวดเร็วก็คือเรื่องของการใช้อินเทอร์เน็ตในปัจจุบัน
ถูกต้องค่ะใช่ค่ะ
การใช้อินเทอร์เน็ตเนี่ยถือว่า เป็นดาบสองคมก็ว่าได้แบบนี้เนี่ยคุณบุ๋มเองมองยังไงครับ
ถูกค่ะ อินเทอร์เน็ตเป็นดาบสองคม จุดหนึ่งเราก็ใช้เทคโนโลยีนะคะในหน่วยงานของเราเอง เราใช้เทคโนโลยีในการต่อสู้กับเทคโนโลยี ในขณะเดียวกันเนี่ย เด็กที่มีวุฒิภาวะน้อยเนี่ย การที่เขาจะถูกล่อลวงอ่ะก็เป็นไปได้ง่าย เพราะฉะนั้นเนี่ยปริมาณผู้เสียหายเคสหนึ่งเนี่ยเป็นจำนวนเยอะ คือก็ต้องใช้งบประมาณเยอะในการทำงาน ใช้เจ้าหน้าที่เยอะ ใช้เวลาเยอะในการทำงานตัวนี้ค่ะ ก็ ก็ค่อนข้างค่อนข้างความรุนแรงมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ถ้าเราไม่ถ้าเราไม่ป้องกัน
อืมครับสุดท้ายนี้ครับคนดูทางบ้านเองสามารถมีส่วนในการช่วยต่อต้านการค้ามนุษย์ได้ยังไงบ้างครับ
ได้ค่ะ ถ้าในส่วนของออนไลน์นะคะ ก็แนะนำว่าช่วยกันอย่าคลิกอย่าแชร์นะคะ ภาพที่เป็นสื่อลามกเด็ก แล้วก็ในส่วนของเพื่อนๆในโรงเรียนเอง ถ้าคุณเห็นเพื่อนหรือว่าใครเป็นคลิปที่หลุดออกไปเนี่ย อย่าอย่าไป อย่าไปล้อเขา คุณกำลังเล่นกับความรู้สึกคน เพราะว่าหลายครั้งผู้เสียหายเราบอกว่าเขามีภาวะอยากฆ่าตัวตายนะคะ เราเราก็เป็นห่วงตรงจุดนี้ เราเรามาสร้างสังคมเชิงบวก สังคมที่ให้อภัยกันมากกว่าตรงนี้ค่ะ ใกล้ๆตัวการที่ไม่ตัดสิน การที่ให้ความรัก แล้วก็ให้อภัยกัน ผมเชื่อว่าสังคมไทยก็จะน่าอยู่มากขึ้น
ก็อย่างที่คุณบุ๋มบอกเอาไว้นะครับว่าเราทุกคนมีส่วนร่วมต่อต้านการค้ามนุษย์ได้เริ่มต้นที่ปลายนิ้วของเรานี่แหละครับ